วิธีการใช้ไมล์จักรยาน ARCTIC นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับก็คือ เวลาเราจะเลื่อนค่าเนี่ยก็กดปุ่มเซต ดูค่าต่างๆอย่างเช่นหน้าจอแรกเนี่ยเราเห็น ความเร็วสูงสุด ความเร็วมันโชว์เมื่อเราวิ่งนะฮะระยะทางของทริปนี้ ไขมัน นาฬิกาจับเวลานี้เดินอยู่นะฮะ ถ้าเราจะเปลี่ยนไปหน้าจอต่อไปเรากดปุ่มเซตใช้ปุ่มเดียวปุ่มเซตเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆหน้านี้จะโชว์ระยะทางสะสม อุณหภูมิ แล้วก็เวลานะฮะ ความเร็วเฉลี่ย กดไปอีกหน้านี้ก็จะเป็นระยะทางแคลอรี่ แล้วก็เวลาของทริปนี้นะครับ ก็ครบแล้วกลับมาที่เดิม วิธีการตั้งค่านาฬิกานะครับ ขั้นตอนแรกให้เลื่อนไป หน้าที่มีโชว์เวลาอยู่นะฮะตอนนี้หน้านี้ยังไม่มีนะครับให้เรากดปุ่มเซตไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงหน้าที่มีโชว์นาฬิกาโอเคเราเห็นสัญลักษณ์นาฬิกาแล้ว ตอนนี้หน้าจอจะนิ่งหมดให้เรากดปุ่มโหมดเพื่อ ให้ตัวนาฬิกากระพริบนะครับ นี้อุณหภูมิกระพริบ นาฬิกากระพริบแล้ว หลังจากนั้นกดปุ่มเซตค้างไว้ประมาณ4วินาที โอเคมันจะให้เราตั้งพ.ศ.วันที่อะไรทั้งหมดเลยนะฮะ คือเริ่มตั้งจากพ.ศ. 2015 กดปุ่มเซตเพื่อเลื่อน เหมือนตอนเซตตั้งค่าเริ่มต้นนะฮะ โอเคต่อไปก็จะเป็นเดือน แล้วก็วันที่นะฮะ ผมจำไม่ได้ก็เป็นวันที่14ไปก่อนละกัน ตัวนาฬิกาจะมีให้เซต2แบบคือเป็น24ชั่วโมงกับ12ชั่วโมง24ชั่วโมงก็คือ1ถึง24 12ก็คือ1ถึง12แล้วก็เป็น1ถึง12อีกทีตอนบ่ายนะฮะ ชอบใช้เป็น24เอากด24สมมติตอนนี้เวลาบ่ายโมงตรง บ่ายโมง 10ละกันจะได้ไม่ต้องกดกลับ เสร็จแล้วกดโหมด เสร็จแล้วครับการตั้งค่าวันที่และเวลาของตัวเครื่อง วิธีการรีเซ็ตค่าไมล์นะครับ สำหรับทริปต่างๆความเร็วสูงสุดความเร็วเฉลี่ยระยะทางอะไรพวกนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าตอนนี้เครื่องของเราขึ้นที่200เมตรวิ่งไป200เมตรนะฮะความเร็วสูงสุดอยู่ที่63 ให้เราเลื่อนหน้าจอมาที่หน้าจอที่มีคำว่า distance ตัวนี้ฮะ DST เนี่ยครับ เป็นหน้านี้ก็ได้ หน้านี้ไม่ได้นะฮะ หน้านี้ได้ โอเค เวลาเราจะ reset เนี่ย ก็ให้กดปุ่ม set ค้างไว้ 4 วินาทีแค่นั้นเองครับ ตอนนี้ค่าทุกอย่างเป็นศูนย์เหมือนเริ่มต้นนะครับ วิธีการรีเซ็ตค่าใหม่นะครับ พวกค่าวงล้อหรือว่าน้ำหนักของเรานะฮะ ตัวรุ่นใหม่นี้เราก็ออกแบบมาให้ไม่ต้องถอดฐานเพื่อการรีเซ็ตนะครับ ก็คือง่ายๆก็คือกดปุ่มโหมดกับเซตค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะฮะ กดจนมันเปลี่ยนมาที่เป็นที่หน้าจอเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้แล้วก็เซตใหม่หมดเลย กิโลเมตร ไมล์ เหมือนที่เราตั้งค่าครั้งแรกนะครับ วงล้ออะไรก็เซตไป วิธีการเปิดไฟปิดไฟ วิธีการเปิดไฟก็คือ กดปุ่มโหมดกับเซตพร้อมกัน อันนี้ไฟจะค้างอยู่ตลอดเวลานะฮะ แล้วก็ไม่ดับ จนกระทั่งเรากดปุ่มโหมดกับเซตอีกทีหนึ่งเพื่อปิด หากเป็นเวลาหลัง 5 โมงเย็นเนี่ย เวลาเรากดปุ่มอะไรก็ตามเนี่ย หน้าจอไฟจะขึ้น แต่ว่าถ้าก่อน 5 โมงเย็นเนี่ย มันจะไม่ขึ้นเหมือนตอนนี้ฮะ เมื่อกี้ผมเซตไว้บ่ายโมงใช่ไหมครับ มันเลยไม่ขึ้น ถ้าหลัง 5 โมงเย็นเนี่ยมันจะขึ้นแล้วก็ค้างไว้ประมาณ 6 วินาทีแล้วดับเอง ประมาณนี้ครับวิธีการเปลี่ยนค่าไมล์ไปใช้กับจักรยานคันที่2นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ขึ้นเลข1โรมันอยู่ตรงนี้นะครับ คือ ยางของจักรยานคันที่1นะฮะ ใส่นั้น ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเป็นคันที่2เนี่ย ให้กดปุ่มโหมด ค้างเอาไว้ประมาณ 8 วินาทีนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นเป็นสัญลักษณ์เลข2 ตอนนี้ค่าการตั้งค่าทั้งหมดก็จะเป็นของจักรยานคันที่2ทั้งหมดเลย